หมัดขวาทิ่มและแข้งขวาสูงครับแข้งขวาเบิ้ลไป2แข้งครับแข้งขวาเลิศศิลาครับ และกระโดดเข่าลอยครับเลิศศิลาถีบยานเข้าไปครับ ถีบกระเด็นเลยนะครับหน้านี่คว่ำลงกับพื้นนะครับ แสนเชิง2หมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างเลิศศิลาชุมแพทัวร์จะปะทะโซฮันลุชิซาโน่นะครับชกในศึก Golden Area มวยไทยแชมเปี้ยนชิพ7ครับเมื่อวันที่ 21 กันยายน พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาณนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่คุ้นเคยเป็นอย่างดีครับสำหรับปลาไหลใส่สเก็ตนะครับเพราะจริงๆแล้วครับเลิศศิลานี่ถือสัญชาติอเมริกันด้วยครับ ชาวอเมริกันชื่นชอบเลิศศิลาเป็นอย่างยิ่งครับและไฟต์นี้ครับมีแชมป์2เส้นเป็นเดิมพันครับ นั่นคือแชมป์ Golden Area มวยไทยแชมเปี้ยนชิพครับและแชมป์ ISKA Inter ครับแชมป์เงาครับ ชกกันในพิกัด 64 กิโลกรัมต่อ 67 กิโลกรัมครับเลิศศิลาต่อให้ 3 โลกว่านะครับหรือราวๆ7ปอนด์เศษครับพิกัดนี้ก็จะสบายๆหน่อยครับเนื้อตัวก็จะอวบๆทั้งคู่นะครับ จะปะทะกับนักชกเจ้าถิ่นครับจากเมืองนิวยอร์กครับประเทศสหรัฐอเมริกาครับเจ้าของฉายา The Artist ครับศิลปินบนผืนผ้าใบครับว่ากันอย่างนั้นครับและนี่ครับเมลเวเทอร์มวยไทยนะครับหรือมิสเตอร์ไลท์นิ่งครับ ก็อย่างที่บอกครับคุ้นเคยกับประเทศนี้เป็นอย่างดีครับ เป็นประเภทจังหวะฝีมือพลิ้วไหวทางสายน้ำครับเทคนิคแพรวๆนะครับชาวอเมริกันหรือชาวอังกฤษครับชอบมวยสไตล์นี้มากครับมวยเชิงสูงทักษะดีครับ จนเป็นที่มาของฉายาเมเวเทอร์มวยไทยครับและมิสเตอร์ไลท์นิ่งนะครับจนแล้วจนเล่าได้ถือสัญชาติอเมริกันครับสำหรับเลิศศิลา แล้วก็เคยไปปักหลักเป็นครูมวยอยู่ที่นั่นพักหนึ่งครับแต่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาที่อเมริกาบ่อยนะครับทั้งชกและสอนครับสำหรับเลิศศิลา และไฟต์นี้เป็นการกลับมาไฟต์แรกครับในรอบปีเศษของอาจารย์จ้าบครับหรือเลิศศิลาชุมแพทัวร์เพราะจริงๆแล้วเลิศศิลาเคยบอกเป็นในๆนะครับ ว่าไฟต์สุดท้ายนี่ชกเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ครับ เรามาดูกันในยกที่ 1 ครับเดินเข้าหาเลยนะครับเลิศศิลา หายไปปีเศษครับ จริงๆได้ประกาศแขวนนวมเป็นในๆแล้วเจอแข้งขวาโซฮันครับ ขยับเดินครับนานๆทีนี่จะได้เจอนักชกชาวต่างชาตินะครับที่รูปร่างใกล้เคียงกันครับปาดหัวตัวเท่านะครับ ปกตินี่เจอทั้งใหญ่ทั้งยาวครับเลิศศิลาครับไทสันเฮเลสันครับสูง 180 กว่าก็เคยปะทะมาแล้วนะครับ แทบจะขี่คอชกครับแต่ก็เสร็จอาจารย์จ้าบนะครับสำหรับไทสันครับแข้งขวาหลุดไปครับโซฮันเลิศศิลาวิ่งเข้าหาครับ ขยับสับขามาทีนึงครับโซฮัน เบียดเบียด หมัดขวาทิ่มและแข้งขวาสูงครับแข้งขวาเบิ้ลไป2แข้งครับอาจารย์จ้าบครับขอเรียกสั้นๆว่าอาจารย์จ้าบครับเป็นชื่อเล่นของเลิศศิลาครับ แข้งขวาเลิศศิลาครับ และกระโดดเข่าลอยครับเลิศศิลา อย่างที่บอกนะครับอาจารย์จ้าบนี่เคยประกาศแขวนนวมไปแล้วครับเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ครับไฟที่ชนะคะแนนซามานอัสซุลี่ครับนักชกชาวอิหร่านครับเจอแข้งขวาเลิศศิลาครับในวัย 12 ปีครับว่าไฟนั้นจะเป็นไฟสุดท้ายครับบนชีวิตผืนผ้าใบของอาจารย์จ้าบนะครับ แต่ด้วยเป็นครูมวยอยู่ดีๆครับรู้สึกว่ายังมีไฟนะครับยังไปได้อยู่ครับจึงกลับมาพิสูจน์ตนเองอีกครั้งครับ ว่าอายุนี่เป็นเพียงตัวเลขนะครับ ขยับเดินครับเลิศศิลาอย่างไรครับพยายามถีบหน้ามาครับโซฮัน ขยับขยับถีบยานเข้าไปครับ ถีบกระเด็นเลยนะครับชาออกมาครับโซฮันยังไงพยายามหมุนเตะครับ ก็ยังไม่โดนครับ เนี่ยครับเจ้าของฉายา The Artist ครับศิลปินบนผืนผ้าใบครับหักไม่ลงครับเลิศศิลา ก็ไม่กลับมาได้ไงครับเพราะว่าตอนสอนลูกศิษย์อยู่นะครับดูว่าความคล่องแคล่วว่องไวในวัยเลข4นะครับ อยากดูว่ายังเร็วกว่าลูกศิษย์หลายๆคนที่ชกอยู่ด้วยซ้ำครับสำหรับเลิศศิลาแทงซ้ายไปทีนึงครับยังไงครับลงไปกองนะครับแทงเข้าไปเต็มพุงกระเทียบ กดแขนไว้แล้วก็แทงซ้ายดอกนี้ครับลุกไม่ลุกครับโซฮัน นานี่ความลงกับพื้นนะครับ สู้ไม่สู้ครับฝ่ายนี้ก็เป็นการชิงแชมป์ด้วยนะครับไม่สู้ครับเป็นอาจารย์จาบที่ชนะไปนะครับชนะไปอย่างง่ายดายครับแล้วก็ได้ครองแชมป์ครับ Golden Area นะครับและแชมป์ ISKA Inter ครับแชมป์นี้ครับเพิ่งกลับมาก็คว้าแชมป์เลยนะครับเกรดมวยระดับเลิศศิลาครับ และจริงๆแล้วนะครับความตั้งใจของอาจารย์จาครับไฟนี้กะจะชกเป็นไฟสุดท้ายครับแต่ตนมองว่าไฟนี้ครับยังใส่ไม่สุดนะครับยังไม่ได้ทำการแสดงอะไรมากมายครับจึงติดลมบนไปอีกไฟนะครับในรายการคาราเต้คอมแบทครับบวกกับเจ้าของรายการคาราเต้คอมแบทนะครับฮาซิมไซดี้ครับให้การต้อนรับขับสู้เลิศศิลาเป็นอย่างดีนะครับถูกชะตาว่ากันอย่างนั้นครับจึงรับงานและชกไปอีกไฟหนึ่งครับ เชื่อว่าไฟนั้นหลายๆคนก็คงชมไปแล้วนะครับ และเรามาชมจังหวะภาพช้าครับ จังหวะนี้ครับเลิศศิลาลุกไล่เข้าไปหาครับ ขยับขยับเข้าไปครับ ยกขาหลอกทีนึงนะครับแล้วก็กดแขนครับ และหลังจากนั้นครับ ดันเข้าเชือกนะครับ เสียบซ้ายเข้าไปครับ หน้าตานี่เหย่เก้ครับ เสียบไปดอกนี้นี่บอกบุญไม่รับเลยครับหน้าของโซฮันครับเป็นเลิศศิลาครับที่ชนะน็อกไปอย่างง่ายดายครับและคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ